สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบ ดอกบัวตูมแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นขนาด สิบสอง มิลนะคะ สิบสอง มิลจำนวนสี่เส้นนะคะ ก็มีกรรไกร มีไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็มีเหรียญนะคะที่เราจะใส่ ริบบิ้นของเราขนาด สิบสอง มิลจำนวนสี่เส้นนะคะ ที่เราใช้ก็คือเป็นของ ที ดับเบิลยู นะคะ มีกากเพชร เราจะตัดปลายแหลมแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ สองด้านแบบนี้ ขนาดความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ความยาว ยี่สิบหก นิ้ว เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้สองสีสลับกันนะคะ ใช้สองสีสลับกัน เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง ถือแนวตั้งแบบนี้นะคะ เส้นที่สองนำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ นำมาคล้องเส้นที่สองแบบนี้ เส้นที่เหลือนะคะ เส้นที่สี่สอดเข้าไปเส้นที่หนึ่งนะคะ สอดเข้าไปเส้นที่หนึ่ง แล้วดึงเส้นที่สามลอดผ่านห่วงแบบนี้นะคะ ลอดผ่านห่วงแบบนี้ แล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงให้กระชับเลย ต่อไปเราจะขึ้น ฐานแปดนะคะ จะทำให้มันเป็นแปดเส้นนะคะ เส้นด้านล่างพับเฉียงขึ้นไปด้านบน เส้นด้านขวาพับเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นไปแบบนี้ นะคะ ด้านนี้พับ ด้านนี้พับเฉียงลงมานะคะ ด้านบนพับเฉียงลงมา แบบนี้นะคะ ด้านนี้พับ มาด้านนี้แล้วสอดเลยนะคะ สอดตรงนี้ สอดตรงนี้เลย เราจะได้แบบนี้นะคะ จะกลายเป็นแปดเส้นนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็บีบริบบิ้นไว้ให้เป็นรอย เผื่อริบบิ้นมันจะไม่ ไหลคืนกลับมานะคะ จะไม่หลุดนะคะ แบบนี้ ต่อไปเราจะหยิบขึ้นมาห้าเส้นนะคะ หยิบขึ้นมาห้าเส้น เราจะเริ่มฝั่งไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะหยิบเส้นนี้ก่อนหนึ่ง นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียงมาทางขวานะคะ ห้าเส้น ห้าเส้นแบบนี้นะคะ เราจะได้ห้าเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะเรียงมาจากทางขวาก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะเอาเส้นด้านบนลงมาไว้ข้างล่าง แล้วนำข้างล่างขึ้นไปข้างบนสลับกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ เส้นด้านบนหยิบลงมาด้านล่างหนึ่งเส้น แล้วเราก็หยิบด้านล่างขึ้นไปแทนนะคะ ในมือของเราก็จะมีริบบิ้นอยู่ห้าเส้นเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะนำลงมาวางข้างล่างหนึ่งเส้น เราก็จะดึงข้างล่างขึ้นไปแทนด้านบนหนึ่งเส้นนะคะ ในมือเราก็มีห้าเส้นเหมือนเดิม เราจะหยิบข้างล่างลงมาหนึ่งเส้น นะคะ เราก็เอาข้างล่างขึ้นไปแทนข้างบนหนึ่งเส้นนะคะ จะได้แบบนี้ ในมือเราก็จะมีริบบิ้นอยู่ห้าเส้นเหมือนเดิม ต่อไปเราจะ หยิบเส้นที่อยู่ด้านขวามือและเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุด วางลงไปหนึ่งเส้นนะคะ วางลงไปหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วในมือของเราก็จะเหลือริบบิ้นอยู่สี่เส้นนะคะ ริบบิ้นอยู่สี่เส้น ต่อไปเราจะเริ่มสอดนะคะ เราจะใช้เส้นที่อยู่ขวามือเป็นเส้นที่อยู่ล่างสุด สอดเส้นที่หนึ่งก็คือสอดเส้นนี้นะคะ เราก็สอดไปเลย สอดแบบนี้ หนึ่งเส้น นะคะ ขั้นตอนถัดไป เราก็เอาเส้นที่อยู่ล่างสุดแบบนี้ สอดผ่านเส้นสีเหลืองโผล่ไปที่เส้นสีชมพูนะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้นอยู่ในมือสองเส้นแบบนี้ เราจะนำเส้นที่อยู่ล่างสุดคือเส้นสีชมพูนี่นะคะ สอดลอดผ่านสีเหลืองสีชมพู และก็สีชมพูอีกหนึ่งเส้นเป็นสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ ดึงค่ะ เหลือริบบิ้นเส้นสุดท้าย เราจะสอดลอดผ่านสี่เส้นนะคะ ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ สอดผ่านแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะคะ แบบนี้ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงทุกเส้นให้กระชับ อย่าให้เส้นริบบิ้นบิดนะคะ ถ้าเส้นไหนบิดก็ให้บิดกลับคืนให้เหมือนเดิมนะคะ ให้เป็นไปตามแนวเส้นนะคะ ก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงแบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ จะเป็นเกลียวแบบนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เราจะนำเหรียญเข้าใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ นำเหรียญเข้าไปใส่ในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ก็ดึงให้กระชับให้เส้นตึงเท่าๆกันนะคะ เพื่อความสวยงามแบบนี้นะคะ เราจะไม่ให้มีรูอยู่ตรงกลางนี้นะคะ ดึงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็กลับดอกขึ้นมานะคะ กลับดอกขึ้นมาแบบนี้ กลับดอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไป เราก็จะนำริบบิ้นเส้นอยู่เส้นล่าง เส้นล่างแบบนี้นะคะ นำพาดไป นำเส้นล่างนะคะ นำเส้นล่างพาดไป เราจะนับไปสามเส้นนะคะ แล้วก็พาด หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แล้วก็นำริบบิ้นพาดไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ เราจะพาดข้ามไปสามเส้นแบบนี้นะคะ พาดข้ามไปสามเส้น แล้วก็ตามด้วยเส้นนี้ พาดข้ามไปก็คือหนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็เราจะทำวนไปด้านซ้ายเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม เส้นที่เราจะพาดไปนะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ พาดไปแบบนี้ ให้ข้ามไปสามเส้นแบบนี้นะคะ เส้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นอยู่ในมือ สามเส้นเหมือนกันนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือ ให้ฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่ง ฝั่งซ้ายมือเส้น เส้นแรกนะคะ เราจะนำมาสอดที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ สอดเลยค่ะ สอดที่ช่องนี้นะคะ แบบนี้ แล้วเส้นที่สองนำมาสอดลอดผ่านเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองแบบนี้นะคะ ผ่านสองเส้นแบบนี้ เส้นที่สามนะคะเส้นที่สามเส้นสุดท้ายเราจะสอดลอดผ่านสามเส้นก็คือหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ สอดลอดผ่านสามเส้นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้เป็นเกลียวแบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับแบบนี้เลย นะคะดึงให้กระชับ ดึงทุกเส้นให้กระชับ นะคะดึงทุกเส้นให้กระชับ แบบนี้เลยนะคะ อย่าให้มีรูตรงกลางนี้นะคะดึงให้กระชับทุกเส้นนะคะ เพื่อความสวยงาม นะคะก็จะได้แบบนี้ นะคะทีนี้เราก็กลับดอกขึ้นมานะคะกลับดอกขึ้นมา กลับดอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ดึงดึงให้กระชับ ทุกเส้นนะคะต่อไปเราก็จะเริ่มสอดเก็บ สอดเก็บเส้นริบบิ้นนะคะ สอดเก็บริบบิ้นเราจะเริ่มฝั่งเส้นที่อยู่ใกล้ตัวเราก่อน จะข้ามไปหนึ่ง สอง สามนะคะผ่านไปแบบนี้ สอดไปตามรอยเดิมของเส้นริบบิ้นนะคะ สอดไปตามรอยเดิม ข้ามไปสี่เส้นนะคะ ข้ามไปสี่เส้นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ มันก็จะโผล่ออก ตามรอยเดิมของของเส้นริบบิ้นนะคะ เราก็หมุนไปเรื่อยๆทำไปให้ครบนะคะ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นจะงอนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นริบบิ้นม้วนเล็กนะคะมันจะอยู่ในม้วน แบบนี้นะคะเส้นสุดท้ายแล้วค่ะเราก็จะได้แบบนี้ ดึงให้กระชับ ให้กระชับนะคะปรับเส้นริบบิ้นให้ตึงเท่าๆกัน แบบนี้ นะคะ ดึงให้กระชับทุกๆเส้น ให้สวยงามแบบนี้นะคะ ดึงให้สวยงามทุกเส้น อย่าให้มีรูตรงกลางนะคะ ค่ะเราก็พลิกดอกกลับคืนมาพลิกดอกกลับคืนมาแบบนี้นะคะ เราก็สอดเก็บ สอดเก็บริบบิ้นแบบนี้นะคะ สอดเก็บผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สามนะคะ สอดไปตามเส้นเดิมเพื่อความกระชับแน่นขึ้นนะคะ สอดเก็บเลยค่ะ สอดเก็บเลย แบบนี้นะคะ สอดผ่านสามเส้น มันก็จะโผล่เส้นเดิมของเขานะคะโผล่เส้นเดิมตามรอยเดิม ผ่านสามเส้น แบบนี้นะคะ แบบนี้ เราก็ตัดริบบิ้นออกได้เลยค่ะ ตัดริบบิ้นส่วนที่เหลือออกได้เลยนะคะ เราก็ตัดส่วนที่เหลือออกได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ได้แบบนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้ เหรียญโปรยทานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ